สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตาม ช่องสมาคมชาแนล ขอบคุณที่ เพื่อนๆติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด คลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญชนิด5บาท รุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่ 9 แล้วก็มีรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ แบบบาง ของรัชกาลที่ 9 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชม ก่อนที่จะไปชมข้อมูลเหรียญ2เหรียญนี้ ว่ามีความผิดปกติอย่างไร ก็ เช่นเคย ฝาก ขอกำลังใจ จาก ผู้ติดตามทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคมชาแนล นะครับ ก็มาชมข้อมูลเหรียญแรก ชนิด5บาท รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก แบบหนา นะครับ แบบหนา เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2545 ความแปลก ของเหรียญนี้ ก็คือ ขอบ เหลี่ยมตรงนี้ ไม่มีสีเงินไปหุ้ม นะครับไม่มีสีเงินไปหุ้ม ก็ถือว่าผิดปกติ นะครับ สีเงินก็ ไม่ทะลุมาชนกัน ตรงนี้ ก็เลยเป็นเหตุ ที่ให้ตรงนี้ไม่มีสีเงินไปหุ้มสีทองแดง นะครับ ก็เป็นเหรียญแปลก เหรียญนี้ก็มีราคาอยู่ที่หลักร้อย นะครับ มันก็ขายไม่ได้นะครับเหรียญเดียวไม่คุ้มค่าส่ง ค่าส่งก็60 บาทไปแล้ว นะครับก็ต้องรอเก็บสะสม รอเพื่อนๆมัน รอเพื่อนมันว่ามันจะมาอีกไหม นะครับ เหรียญเดียวมันจะขายได้อย่างไร นะครับก็มา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญแปลก เกี่ยวกับเหรียญที่ มีความผิดปกติ นะครับ ก็เคยส่งไปประเมินราคานะครับ ช่องหนึ่ง อยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ช่องคนอีสาน ซึ่งช่องนี้เขาก็รับซื้อเหรียญแบบนี้ แต่มันมีความกว้างกว่านี้นะครับมันก็ลึกลงมาประมาณนี้แหละ นะครับเหรียญที่เขาซื้อเขาก็เอามาประกาศรับซื้อก็เลยส่งเหรียญนี้ ไปประเมินราคาเขาก็ประเมินราคาให้ที่ หลักร้อย อยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่าร้อยขึ้นไป นะครับ ก็ มันก็ขายไม่ได้ก็เลยต้องเก็บสะสมนะครับ ก็มาพบกับเหรียญที่2รัชกาลที่9พระเศียรใหญ่แบบบาง ปีพ.ศ. 2554 นะครับ เหรียญนี้ก็มีความแปลก นะครับ ความแปลกของเหรียญนี้ก็คือขอบเป็นป้อง นะขอบเป็นป้อง นะครับ เหรียญลักษณะอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้ ทุกปีพ.ศ. นะครับเมื่อก่อนนะครับช่อง เครือข่ายของช่องสมาคมชาแนลเนี่ย มีออเดอร์เข้า ก็ประกาศรับซื้อไป แต่ปัจจุบันนี้ ออเดอร์ไม่เข้า ก็เลย ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับในส่วนของช่องเครือข่าย ของช่องสมาคมชาแนลนะครับ ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับ ข้อมูลเท่านั้นเอง นะครับสำหรับเหรียญ ขอบ เป็นป้อง นะครับ ราคาซื้อขายก็ไม่มี ใครพบเจอเหรียญแบบนี้ นะครับก็ ไม่สวยมากแต่ให้ขนาดนี้ให้ขนาดนี้มีขนาดนี้ก็น่าจะเก็บไว้หน่อยนะครับน่าจะเก็บ พบเจอมากก็เก็บไว้มาก นะครับ สักวันหนึ่ง อาจมีออเดอร์เข้าอีก นะครับ ช่องนั้นช่องเครือข่ายของช่องสมาคมชาแนลเองก็อาจจะมาประกาศรับซื้ออีก นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ